สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะ ตอนนี้เราอยู่นอกบ้านอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าวัดอะไรคะแม่
วัดป่าวังน้ำเย็น
ตอนนี้ก็อยู่ในวัดที่ในเมืองสารคามนะคะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าวัดหยัง <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูช้างนะทุกคนค่ะ ตื่นเต้นกับการได้เห็นช้างมากเลยเด้หนูมักไอ้หนูเป็นคนที่แบบว่ามักยามได้เห็นช้าง มักเห็นช้างมักเบิ่งช้างสิแหม มักเบิ่งมักจับแต่ว่าก็ย้านอยู่ วันนี้มีโอกาสได้มาแล้วก็มาเจอช้างเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ เมื่อกี้ไปไหว้ เมื่อกี้นี่ไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ไปไหว้พระแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปข้างในต่อนะคะ นี่หม่องไหว้พระหลายหลายหม่องอยู่ ยายไปหาซื้อกันนะ ยังอยู่ มันยังเอ้ยไปดิย่างโทขาไปไป
เขาจะผูกไหม
ใครเห็นได้ว่าโทขาไปไปกันนะ
สวัสดีครับผมนะครับผมวันนี้เรามาทำบุญนะครับ พี่น้อง ครับพี่น้องมาทำบุญนะครับ อันใต้กล้องไหนถือยางไว้หลายคนสิวิ่นเด้
เจ้าของยางไว้เอายางไปก่อนค่ะ
แต่ยางปกติอะ
รถเด้อรถ
ไว้ตามรถเพิ่นเด่น
เราจะไปดูช้างกันนะทุกคนค่ะ
เพิ่นจูงหนีเหรอวะ
เราจะไปดูช้างกันตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เพิ่นให้รอดบ่วะ
บ่เห็นโดนแล้วเด้บ่ได้เห็นช้างโดนแล้วตะกี้น้ำมันเขาจะเอาช้างไปย่างน้ำมันเท่ากับได้ขี่หลังช้างแต่ว่ามันที่นี่บ่ได้เห็นหลายปี
รถรถ
บ่เห็นประมาณ4-5 ปีแล้ว ตอนนี้เรามีโอกาสได้มาเจออีกแล้วนะคะได้มาเห็นช้าง แต่ว่าเพิ่นให้รอดทางช้างก็อย่าไปรอดอยู่เด้ ต้องไปถามดูก่อนนะคะว่าเพิ่นให้รอดหรือบ่ เฮ้ยบ่กันน่ะตากล้องเป็นตายากค่ะถือเองก็ได้มา ถือเองเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่ามันเห็นแต่ข้างหลัง แล้วกล้องย่างหันหลังกับยันรถตำ ตอนนี้เราไปไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเราจะไป เอานี่ละเขาเป็นยังดอกถือเองนี่ละ หัวขาดปะ กะสิว่าท่านเองหัวขาดได้อีกแล้วนี่
ว่าขาดว่าขาดเห็นอยู่พอดีพอดี
วันนี้เป็นวันที่มาทำบุญนะวันนี้เป็นมือบุญข้าวสากมื้อเช้านี่ก็ไปวัด ไปวัดป่า ไปวัดป่านะคะมื้อเช้านี่บุญข้าวสากก็แต่งตัวแต่เช้าไปวัด ก็เคยเติบอยู่ละบ่เช้าดอก บาปข้ายางกับฝ่ายางยังมาจอดมันที่ตำหัว หลังจากไปวัดเสร็จแล้วก็ เขาจะพากันกินข้าวเช้าแล้วก็ออกมานี่แล้วจ้ะในเมืองสารคาม ในเมืองสารคามนะคะ ที่วัดยังเกาะ
วัดป่าวังน้ำเย็น
นี่ถึงแล้วทุกคนค่ะเราได้เจอช้างแล้ว เย้เย้เย้ มีของเล่น น้อง น่าจะบ่น้องน่าจะเป็นรุ่น ไม่ได้ให้อาหารมา
ช้างค่ะช้างช้าง
ทุกคนคะ ไม่ได้เจอช้างนานมาก โอ้ เราแอบกลัวอยู่นะ อยากจับแต่ก็แอบกลัวอยู่ นานๆได้เจอทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารช้างกันนะคะ ตอนให้คลิปให้แน่เสร็จละ ให้คลิปให้แน่ เดี๋ยวให้ตอมถือให้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารช้างกัน เดี๋ยว
ซื้อเพื่อแน่ ซื้อเพื่อแน่อยากให้
ไง
นอน
กล่องจำเสียง
มีอยู่สามตัวนะคะทุกคน
อันนี้
แต่ว่ามันหยาดเดือนได้มันเดไวๆอยู่หั่น เอาคือให้แต่ตัวเดียวแต่นายพุ่น
เดี๋ยว ขอเป็น โอเคหมดแล้ว
ฮัลโหล
โอ้โห
ถ้าให้ก็มือเดี๋ยวบอก
ได้ ก็ให้กับมือ
เอาให้
ตุ้ยให้กับมือเด้
เก็บเอาเก็บ เออเก็บ
เอา
เก็บไหมเก็บ เก็บดีๆเก็บ เก็บบนสูง
อยากเอาให้กับมืออยู่แต่ว่าย่านเขาเกี่ยวเอามือแหม
บ่มันบ่เกี่ยวไอ้ตุ้ยก็ให้กับมือ
ถ้าถือให้นะ
ถาดละจักบาทอ่ะ
ถาดละ 50 เป็นไงเอานำกันนี่ซื้อมาแบ่งกันนี่ ซื้อมาเพื่อ เอาไปให้ตานู้นเพราะว่าอันนี้ไอ้ตุ้ยเอาให้แล้ว
ไลฟ์สดก่อน เดี๋ยวมีเวลาให้ไลฟ์ให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เรากดเงินนะ
ตะกร้า
อยากให้นะแต่ว่าย่าน
คือเอาตะกร้าให้มานำ
ตัวนี้ตัวนี้
อยากให้แต่ว่าย่านแหม
ฮะ ไม่ต้อง
วินอนเก็บตะกร้าให้เจ้าของด้วยทุกคน
ย่านเขาเกี่ยวมือสิไหม
มันบ่เกี่ยว
มันไม่เห็นแสงในไทยยังเลย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
ตื่นเต้นจังเลยทุกคนค่ะ โดนๆเนี่ยให้เทื่อนึง หนูเคยเอาให้เทื่อนึง เอาข้าวเหนียวให้ วันนี้นี่ขนมันถืกแหม อันมันเกี่ยวแล้วขนมันถืกมือเฮาอะ ขนมันเป็นแข็งๆ แล้วมันเป็นดื้อๆ ยังไงบ่รู้อะ แต่ว่าหนูย่าน มีเงิน
อ๋อทำไมของฉันไม่ได้อ่ะ
ไหนน้อยๆนะเดี๋ยวตัวนั่น
อ่ะ
เอาคือเบิดแล้ว
เอาคือเบิด
เอามาให้ผู้ละอันเด้
เหมือนแล้ว
ถ้าไหนหายอยู่
เอาไม่ก็ได้
ไม่ก็ได้อะ มาห้างได้ไหม เย่เย่ไปหาตัวปุ่นไป แอบกลัวอยู่นะ มามาเอามือตะตะให้ มาเลยมาเลย
นั่งบ่กินนั่งว่างเอาว่างช่วงหลังเด้
กินอยุ่หน่องเก็บกินที่หลัง
เอาไหม
อ๋อคือยิงแท้อะ
เขาไม่กินเหรอเขาอิ่มหรือยัง
เอากล้องมา
มันน้องจะอิ่มแล้วน้องไม่เอา เก็บใหม่ไหม
เบิ่งยายเล่าอยากเอาให้สร้างโอ้ยเล่ากับย่านคือกัน จักสิให้จักสิเอา
<laughs>
เอาว่าง บ่ย่านบ่
กินกินกิน
มันอยู่เก็บไว้
โอ้นั่นๆๆเพิ่นเอาตีน
น้องเก็บอันปอกไปเอ้าอันปอกข้าวโพดเชอ
เพิ่นเอาตีนปอกเอาเลยนั่นน่ะ
ปอกข้าวโพดเชอ
โอ้เก่งแท้ว่ะโอ
เอ้ ย้
โอ้เปลือกบ่กิน
อร่อยไหม
กินแต่ปลาข้างในเบิดแล้วหนู หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาอีกไหม
อยากอันนี้บ่ แล้วก็ชอบอันนี้บ่
เอาอันเอาว่างใส่ง่วงจ้ะเอาว่างใส่หมองง่วง
เจ้าว่าแม่นอันน้ำกอเพิ่นติ
เนี่ย
มันมีน้ำเนาะ แล้วไม่หนาวเนาะ จ้า ลูกเราเอายังให้เรากินให้
เอาอีกไหมเอาปะ
อืม หมดโอเค
อ่ะแต่ตอนมาที่นี่
นี่
ได้ยินข่าวแม่บอกว่าต่อมกลัวช้างนะคะทุกคนค่ะ ก็ยานเราปะเนี่ย
ได้แล้วอย่าไป
แต่เอาไปหายบ้าง เดี๋ยวเราจะรอดูต่อมนะคะเพราะว่าต่อมพยานสร้าง มองพูดผู้หนึ่งมวน
อยากให้มัน อยากถ่ายรูป
คนหนึ่งมวนเอา
อยากถ่ายรูปก็สั่ง
จะท่านหนึ่งอย่างนี้
ถ่ายเลยอ่ะ
เดี๋ยว แจกมันหมด
ใส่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 อะ
ต่างมายืนพี่ย่างอย่างเดียวนี่
มันอย่ามันสั้น
แม่มึงเข้าไปกูจับมึงไว้มึงงานเข้าไป
ก็จีแกง
บอกว่ามึงงานเข้าไปเห็นไหม
ถ่ายรูปด้วยล่ะ
มันเห็นมัน
ถ่ายนะถ่ายนะ
หนึ่งสองสาม นั่นแหละ บนสูงบนสูง บนสูงบน
อาหารเสร็จแล้วนะคะคุณนะ มันเห็น ให้อาหารเสร็จแล้วนะคะทั้งสามตัว ได้ข้าวโพดให้ ตอนแรกว่าจะเอาบักนัดแต่ว่าย่านมันอันนี้ย่านน้ำปักเพิ่นก็เลยบ่
ขอร่วมไหล
เอาบักนัดนะจ้ะ ย่านแบบว่าย่านน้ำปักเพิ่นสิแม่บักนัดมีน้ำ ก็เลยบ่เอาก็เลยเอาข้าวโพดแทน อันนี้เป็นน้องเรานะคะทุกคนค่ะส่วนตัวนี้เป็นตานะคะ
แก่แล้ว
ส่วนอันนี้เป็นตาแล้วนะคะ50 ปีแล้ว
นี่
ถ้ากันอยู่ก็สั่งมาไปใช้แล้วตอนนี้ นี่วันนี้เป็นวันที่เรามาทำบุญกันนะคะมาไหว้พระทำบุญแล้วก็ให้อาหารช้างนะคะ อันนี้พร้อมหนูนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้17 18 ปี ส่วนตอนนี้14นะคะ เป็นรุ่นน้อง แต่ส่งดื้อๆจักหน่อย เดี๋ยวรอชมนะคะ หลังจากนี้เราน่าจะไปไหว้พระทำบุญต่อนะคะ แล้วก็จะไปหาแม่แฟนคลับนะคะแม่วาด ลำชีหนึ่งนะคะ ตอนแรกเพิ่นว่าสิไปหาเพิ่นก่อนมันที่นี่ เพิ่นไปเฮ็ดธุระอยู่บ่ทันได้มาก็เลย มาวัดก่อนสินะจ๊ะหลังจากออกจากวัดแล้วปุ๊บก็สิออกไปหาแม่วาดต่อจ้ะ เราไหว้พระเสร็จแล้วนะทุกคนคะฟ้าก็ครึ้มฝนก็สิตก ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้ย่างอ้อม ย่างรอบเจดีย์แล้วก็มาไหว้นะคะ แล้วก็สิไปหาแม่วาดต่อบัดที่นี้ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ภารกิจที่วัด ส่วนอีกวันหนึ่งไม่ได้ไปเพราะว่าแม่บอกว่ามันฝนสิตกก่อนมันจะค่ำก่อนก็เลยไม่ได้ไปเดี๋ยววันหลังค่อยจะมาใหม่นะคะ พระทำบุญเสร็จเติมพลังนะคะทุกคนคะได้ไข่นกกระทา ของโปรดนะคะ ทุกคน ได้ของโปรดได้ไข่นกกระทากับน้ำมะพร้าว อันนี้เป็นไข่นกกระทาไอ้เขาจะเอามาเฮ็ดเป็นใหม่นะจ๊ะ เป็นยังไงแสบแห้งหนูมากแบบ หลังจากที่ เสร็จจากนี้แล้วก็จะไปหาแม่วาดต่อนะคะ ไปหาแม่วาดอยู่ ลำชีหนึ่ง อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีนะคะ แล้วตอนนี้ทา ไอตอมทาโอ้ยไอตอมไม่ได้ทาไอตุ้ยทาตอมแล้วก็แม่ออกมาสักก่อนจ้ะ เพิ่นพากันซื้อของอยู่ หนูออกมาก่อนเพราะว่าหนูมาหาซื้อแนวกินนี่แหละจ้ะเพิ่นพากันซื้ออหย่างไรอยู่ข้างในพวกของฝากนี่ประมาณนี้คือจ้ะหนูก็เลยอยากออกมาก่อน ออกมาหาซื้อแนวกินถ่าตอนนี้ก็รออยู่ที่รถนะคะ นี่ เดี๋ยวรอทุกคนออกมาก่อนนะแล้วไปหอนแม่บาทเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกทีนึงแต่ถ่ายคลิปทั้งวันนะวันนี้ ทุกคนคะตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะคะ แล้วก็ได้ของฝากด้วยนะคะไอ้ตุ้ยลงไปซื้อของฝาก ได้ผลไม้นะคะป้านะพี่ พยายามลงกี่ตัวไม่ตัดกล่อง
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ ย่างผ่านเฮาเสยบ่อยากถ่ายนำเฮาแล้วมื้อนี้อันซื้อผลไม้มาให้อั่นคุณแม่วาดนะครับพี่น้องพอดีว่า เนี่ยเอากระทะลงไว้ข้างหลัง
เอาแม่สิแบกได้เด้อ
เออเดี๋ยวจั่งอั่นมาเอาก็ได้เดี๋ยวไป
จังมาเอาลง
ตากล้องเด้อเมินบ่เกี่ยวนำเด้อ
หาเพิ่นก่อน วันนี้ก็มาทำบุญนะครับผมมาทำบุญมาซื้อผลไม้มาซื้อของต่างๆนะครับ
เอาของป่าไปที่
แล้วก็มาเยี่ยมแม่วาดลำชีด้วยนะครับผมแม่วาดที่ติดตามตุ้ยเคสนะครับผมมื้อนี้มีโอกาส ช่วงที่ผมอุปสมบทหรือว่าตอนผมบวชนะครับเพิ่นเอาแจ่วฮ้อนไปถวายแล้วก็เอาพวกกระทะพวกหยังไปให้ฉันเพลนะครับก็เลยนี่ล่ะเพิ่งสิเอามาคืนนะครับ พอสิเอามาอั่นโดนแล้วก็เลยถามน้องเคสรอมาพร้อมกันก็เลยวันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกวันก็เลยมาพร้อมกันนะครับผมเอา ของมาให้เพิ่น
เครื่องเลย
<coughs> แล้วก็ผลไม้นำนะครับผมมากินข้าวนี่นำนะครับพี่น้อง
ก็เอาใส่ถุงนั่น
ไปในร้านกันเลยนะครับ
ไปค่ะทุกคนคะ ปลอดภัยปลอดภัย เดี๋ยวแบบกินก่อน ไม่หนักเลย เอาปลาเมื่อปลาคือมาเอาน่ะลงมาสนะ
อะฮะ
จะมาเอาก็ได้ดอก
เดี๋ยวสิ เตาทางหลังก็บ่ถือร่มนะครับ
ยังอันย่างไปเอาก็ได้
ถึงแล้วถึงแล้วทุกคนคะ
สวัสดีจ้า จำได้บ่เนาะ
ทุกคนคะมาถึงแล้วก็ได้อาหารกินเลยนะคะ เทเรเรม ที่นั่งล่ะ
คือเสิร์ฟคือมานั่งโต๊ะนี่
โอ้
ตามมานั่งโต๊ะปากก็มาเสิร์ฟ
ประจำเด้อเพิ่นนี่ว่าแต่ฉันยังกินมาถ่ายรูปซะก่อนอันดับแรก
โดนใส่ร้ายอีกแล้วครับเราก็แค่อยากมีแบบว่ามีโมเมนต์มีความทรงจำเราก็อยากเก็บไว้ในโทรศัพท์ว่า เราไปกินข้าวกับใครอะไรยังไงบ้างเราแค่อยากถ่ายแค่นั้น
บ่ได้ใส่ร้ายเลยล่ะแค่เว้าความจริง
แล้วแต่สิใส่ร้ายบ่ใส่ร้าย
เอาเปิดไฟ
แม่ว่าเตรียมแจ่วฮ้อนมาให้จ้ากับปลา
เปิดไฟเลย ไปว่าไฟหู
เปิดไปเลย
ปากท่านได้เสียบอยู่
ปลาแล้วก็แจ่วฮ้อนนะคะแต่ว่าหนูคือสิกินบ่ได้ดอกกินได้แต่ปลา
เอ๊ะเห็นหูอยู่ว่าหิวข้าวอ่ะ
แม่ปวดเขียวแม่จะกินปลาพุ่น
เพราะว่าหนูบ่กินเนื้อวัว
ไม่ต้องที่แปะหน้าผากจ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ
เอาแม่
ตอนแรกอุตส่าห์ว่ามีแต่แจ่วฮ้อนบัดได้เทียบเต็มโต๊ะ
แม่ก็บอกแล้วว่าให้มาเราไม่แต่อยากให้มา
ได้กินล้นโต๊ะจ้ะว่ามาหาคนต้องกินล้นโต๊ะจะกินหมดไหมเนี่ย
มาหาคนเราแต่มันสิ
เอาข้าวเหนียวให้กินข้าวเหนียว
มาซื้อกับ
บอกแม่เพิ่นว่าพอแล้วเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวฮ้องเมื่อก็ได้ให้กินบ่เบิดว่าซั่น
เอา
กับข้าวเต็มโต๊ะเลยนะคะได้กินหลายแรงเพิ่นว่าหนูบ่กินเนื้อวัวเพิ่นได้ทอดปลาหมึกได้ปลาสลิดแล้วก็ได้ปลานิลมาให้จ้ะ เพราะหนูบ่กินเนื้อวัว ขอบคุณแม่วาดด้วยนะคะมื้อนี้มาเล่นนำแม่วาดจ้ะอยู่ร้าน
น้องไหลด้วย
ลำชีหนึ่งนะคะอยู่หน้าโลตัสโอ้บ่แม่นหน้าโลตัสหน้าบิ๊กซี
มาเด้อเบื่อสิมาอุ่น
เดี๋ยวอะไรว่าเนี่ยโอ้โหอร่อย
ซูมจักบาทก่อน
โปรโมทแล้ว
อร่อยมากครับผม เนื้อแดดเดียวทอดนะครับ ของชอบ สุดยอดมาก
โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เรากำลังจะทานข้าวกันแล้วนะคะวันนี้ไปวันนี้ตอนเช้าไปวัดนะคะไปวัดอยู่แถวบ้านไปตุ้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็กินข้าวนะกินข้าวอยู่บ้านแล้วก็ออกมา มาวัดเขาเป็นวัดยังไง
วัดวังน้ำเย็นนะครับ
ไป
เป็นวัดที่
ไหว้พระอะไร
คน ส่วนมากชอบมาขอพรนะครับผม มีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายที่ผู้คน บริเวณแถวนี้นับถือนะครับ เพิ่นมากราบไหว้มาสักการะ ผมก็เคยมาเทื่อหนึ่งกับคุณแม่นะครับผมกับน้องต๋อมแต่โดนแล้วนะครับมื้อนี้ ก็ได้มีโอกาสมาอีกเทื่อหนึ่งนะครับมาทำบุญ หลายๆอย่างมากินข้าวแซ่บๆครับผม
เดี๋ยวไปสองหม่องคือวัดเดียววัดเลย ที่มันมีสองวัด
มันเป็นที่เดียวกัน
เป็นวัดเดียวกัน
แต่คนละซื้อซื่อๆ
นึกว่าคนละวัดนะ
ที่แรกมันเป็นอันวัดหลักแล้วบัดนี้เพิ่นเลยแยกออกมาเป็น
เพิ่นเฮ็ดเพิ่มอีก
สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้ไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญแล้วก็มาเยี่ยมแม่วาดนะคะมาหาแม่วาดที่ลาน
แม่มันนั่งอยู่มันเศร้าแม่
แล้วก็กำลังทานข้าวกันนะคะแม่วาดจะไม่กินหลายแห้ง
น้องก็เต็มร้านอยู่
ที่มันจะเสียพังเลย อีเมียงวดเยอะพะนะ
ครับ อีสานบ้านเราพี่น้องจั่งซี้ล่ะเขากินจั่งซี้แซ่บ
ขนขิงลูก อีเหนืองวดนี้พะนะ โอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย